สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหว ที่น่าสนใจน่าติดตาม เกี่ยวกับสถานการณ์ ของคณะกรรมการสันติภาพนะครับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้น ได้จัดตั้งขึ้น สิ่งที่หลายคนนั้น ตกตะลึงนะครับก็คือปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการส่งหนังสือเอกสารดังกล่าว เชิญชวนให้ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียนั้นเข้าร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสันติภาพดังกล่าวด้วยนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรขอบเขตของ คณะกรรมการชุดนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะเข้าไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมด ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้รับคำเชิญนะครับให้เข้าร่วมคณะกรรมการสันติภาพของสหรัฐสำหรับฉนวนกาซา ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นถูกเปิดเผยโดยทางด้านดมิตรีเปคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่ารัสเซียนั้นจะพิจารณารายละเอียดของข้อเสนอในการเข้าร่วมสภาสันติภาพ ซึ่งถูกจัดตั้งขึ้นโดยประธานาธิบดีสหรัฐ เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ โดยคณะกรรมการสันติภาพถูกมองว่าเป็นนกลไกในการประคับประคองข้อตกลงหยุดยิงที่เปราะบางระหว่างอิสราเอลและฮามาสรวมถึงการกำกับดูแลการฟื้นฟูฉนวนกาซาหลังความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมคณะกรรมการสันติภาพนี้ผ่านช่องทางทางการทูต ขณะที่เรากำลังศึกษารายละเอียดทั้งหมดของข้อเสนอดังกล่าว เราหวังว่าจะได้ติดต่อกับฝ่ายสหรัฐเพื่อขอความชัดเจนในรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ดมิตรีเปสคอฟนั้นบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ มีรายงานด้วยว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เชิญผู้นำโลกหลายคน รวมถึงนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีของแคนาดา และประธานาธิบดีฮาเวียร์มิเล่ของอาร์เจนตินาให้เข้าร่วมคณะกรรมการสันติภาพเพื่อกาซาซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการสันติภาพในวงกว้าง ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศเช่นฮังการี อินเดีย จอร์แดนกรีซไซปรัสรวมถึงปากีสถานก็ได้ยืนยันว่าได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมคณะกรรมการสันติภาพแล้ว อย่างไรก็ตามรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์มีรายงานว่าต้องการให้ประเทศต่างๆจ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อคงสถานะสมาชิกของคณะกรรมการอย่างถาวร หากได้รับการยืนยันคำเชิญให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าร่วมสภาสันติภาพย่อมสร้างความประหลาดใจไม่น้อยเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้นำที่กำกับดูแลสงครามที่กำลังดำเนินอยู่กับทางด้านยูเครนซึ่งคาดว่ามีทหารและพลเรือนเสียชีวิตแล้วหลายแสนคน และสงครามดังกล่าวก็กำลังเข้าสู่ปีที่สี่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ในขณะที่สหรัฐยังได้เปิดเผยรายชื่อบุคคล ที่จะนั่งในคณะกรรมการบริหารผู้ก่อตั้งของสภาดังกล่าวโดยในรายชื่อมีบุคคลสำคัญรวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษอย่างโทนี่แบลร์ลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์เองอย่างจาเรดคุชเนอร์และรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอย่างมาโกรูบิโอ ในขณะที่อิสราเอลแสดงความไม่พอใจนะครับต่อทิศทางการจัดตั้งคณะกรรมการสันติภาพโดยสำนักงานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูออกแถลงการระบุว่าการประกาศเกี่ยวกับองค์ประกอบของคณะกรรมการบริหารกาซาซึ่งอยู่ภายใต้คณะกรรมการสันติภาพไม่ได้มีการประสานงานกับอิสราเอลและขัดแย้งกับนโยบายของอิสราเอล ในขณะเดียวกันนั้นสหรัฐเผยกฎบัตรคณะกรรมการสันติภาพองค์กรระหว่างประเทศใหม่เพื่อส่งเสริมความมั่นคงและสันติภาพในพื้นที่ขัดแย้งมีการเชิญประมุขรัฐและผู้นำรัฐบาลทั่วโลกเข้าร่วมบอร์ดบริหารพร้อมทั้งสัญญาว่าขอบเขตการทำงานจะมากกว่าเรื่องของฉนวนกาซา มีการอ้างอิงตามข้อความในอารัมภบทของกฎบัตรคณะกรรมการสันติภาพซึ่งทำเนียบขาวส่งไปยังประเทศต่างๆที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมระบุว่าคณะกรรมการสันติภาพในองค์กรระหว่างประเทศมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อส่งเสริมความมั่นคงหรือฟื้นการปกครองที่น่าเชื่อถือและถูกต้องตามกฎหมายและรักษาไว้ซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบหรือว่าถูกคุกคามจากความขัดแย้ง มีรายงานด้วยว่าสหรัฐเชิญประมุขแห่งรัฐหรือว่าผู้นำรัฐบาลหลายประเทศให้เข้าร่วมในคณะกรรมการขององค์กรและบอร์ดบริหารซึ่งจะมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็น ประธานเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามรายละเอียดในกฎบัตรระบุว่าประเทศสมาชิกซึ่งจะมีประมุขแห่งรัฐคือผู้นำรัฐบาลเป็นตัวแทนในคณะกรรมการสามารถดำรงตำแหน่งได้เป็นเวลาสามปีหรือนานกว่านั้นหากมีการจ่ายเงินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับภายในปีแรกด้วย เดิมทีสหรัฐตั้งคณะกรรมการชุดนี้อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อฟื้นฟูฉนวนกาซาแต่จากเนื้อหาในกฎบัตรก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้จำกัดบทบาทอยู่เพียงแค่ดินแดนของปาเลสไตน์เท่านั้นโดยทำเนียบขาวใช้คำว่าองค์กรซึ่งจะประกอบไปด้วยคณะกรรมการบริหารชุดใหญ่คณะกรรมการฝ่ายเทคนิคของปาเลสไตน์ซึ่งมีหน้าที่บริหารจัดการฉนวนกาซาและคณะกรรมการบริหารชุดที่สองซึ่งดูเหมือนว่าจะทำหน้าที่ในฐานะที่ปรึกษาอีกด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าเมื่อผู้นำโลกนั้นได้รับคำเชิญเนี่ยครับร่างของกฎบัตรอธิบายว่าบอร์ดสันติภาพเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มุ่งส่งเสริมเสถียรภาพฟื้นฟูการปกครองที่น่าเชื่อถือและเป็นไปตามกฎหมายและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากภัยคุกคามของความขัดแย้ง ร่างกฎบัตรให้อำนาจอย่างกว้างขวางแก่โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะดำรงตำแหน่งประธาน ของคณะกรรมการสันติภาพและทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสหรัฐด้วยการเป็นสมาชิกจะต้องได้รับเชิญจากประธานซึ่งจะมีอำนาจสำคัญในการกำหนดวาระการต่ออายุและการถอดถอนการตัดสินใจจะใช้การลงคะแนนเสียงข้างมากของประเทศสมาชิกแต่ผลลัพธ์ทั้งหมดต้องได้รับการอนุมัติจากประธานคะแนนกรณีคะแนนเสียงเท่ากันประธานมีอำนาจคะแนนเสียงที่ชี้ขาดซึ่งยังมีอำนาจแต่เพียงผู้เดียวในการจัดตั้งแก้ไขหรือว่ายุบเลิกหน่วยงานย่อยแต่งตั้งผู้สืบทอดตำแหน่งและเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับความหมายการตีความและการบังคับใช้กฎบัตรเหล่านี้ด้วย สหรัฐได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหาร ที่จะจัดการฉนวนกาซาเนี่ยครับอย่างที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าคนสำคัญก็คือทางด้าน โทนี่แบร์นะครับหรือว่ามาโกรูบิโอรวมถึงสตีฟวิตคอฟแล้วก็จาเรดคุชเนอร์ด้วย โครงสร้างของ สมาชิกนั้นจะประกอบไปด้วยร่างกฎบัตรจัดตั้งจะมีผลบังคับใช้เมื่อรัฐสมาชิกสามรัฐแสดงความยินยอมที่จะผูกพันตัวเอง สองนั้นรัฐสมาชิกจะดำรงตำแหน่งไม่เกินสามปีแต่ประเทศที่บริจาคมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ามากกว่า สามหมื่น ล้านบาทภายในปีแรกก็จะมีการได้รับสมาชิกถาวรนะครับแต่ละรัฐสมาชิกจะมีสิทธิ์ออกเสียงหนึ่งเสียงแต่การตัดสินใจทั้งหมดจะได้รับการอนุมัติจากประธานรัฐสมาชิกสามารถถอนตัวได้ตลอดเวลาและประธานสามารถถอดถอนรัฐสมาชิกได้เว้นแต่ว่าสมาชิกสองในสามจะคัดค้าน ในขณะเดียวกันนั้นมีการส่งจดหมายเชิญไปยังประเทศต่างๆแล้วตอนนี้ตามการรายงานข่าวกว่า หกสิบ ประเทศรวมถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับสำหรับของไทยนั้นกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่ากำลังศึกษารายละเอียดในหลักการไทยยินดีกับข้อริเริ่มใดๆที่จะช่วยสนับสนุนสันติภาพที่ยั่งยืนในตะวันออกกลางและความพยายามดำเนินการด้านมนุษยธรรมเพื่อบรรเทาทุกข์และ ความ ทุกข์ยากของชาวปาเลสไตน์และหวังว่าข้อริเริ่มจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของชาวปาเลสไตน์และได้รับการสนับสนุนใน ระดับภูมิภาคต่อไป ตามการรายงานนั้นบอกว่าคณะกรรมการสันติภาพของโดนัลด์ทรัมป์มีเป้าหมายอำนาจที่กว้างขวางมากขึ้นจากการแก้ไขวิกฤตระดับโลกที่อาจจะเทียบเท่ากับสหประชาชาติและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อระเบียบระหว่างประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานคำพูดของนักการทูตคนหนึ่งว่านี่คือสหประชาชาติของทรัมป์ที่เพิกเฉยต่อหลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติพอลวิลเลียมศาสตราจารย์ด้านกิจการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันบอกกับผู้สื่อข่าวว่าการเสนอสมาชิก ถาวรในราคา หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในรูปแบบที่ต้องจ่ายเงินเพื่อแลกกับการมีส่วนร่วมแต่ในที่นี้ทรัมป์เป็นเพียงผู้เดียวที่มีการ อำนาจในการยับยั้งในขณะที่แดเนียลฟอร์ดนะครับจากกลุ่มวิเคราะห์วิกฤตระหว่างประเทศซึ่งเป็นสถาบันวิจัยก็บอกว่า รายงานกว่า หกสิบ ประเทศได้รับคำเชิญบางประเทศอาจมองว่าเป็นวิธีเอาใจทรัมป์แต่หลายประเทศสมาชิกมองว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจของเขาจากการซื้อที่นั่งถาวรในกลุ่มพิเศษส่งสัญญาณว่าน่าจะเป็นห่วงเกี่ยวกับความ คาดหมายของทางการทูตระหว่างประเทศแบบแลกเปลี่ยนและเน้นข้อตกลงในอนาคต ซึ่งร่างกฎบัตรรายละเอียด เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการใช้เงินทุนการขาดความชัดเจนว่าอาจจะทำให้ผู้นำโลกสนใจสงสัยว่าเงินของพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่นอกเหนือจากเงินบริจาคจำนวนมากสำหรับการเป็นสมาชิกถาวรแล้วกฎบัตรยังให้อำนาจประธานในการพิจารณาเชิญและต่ออายุสมาชิกอย่างกว้างขวางซึ่งตอกย้ำถึงความกังวลของนักวิจารณ์เกี่ยวกับ อำนาจรวมศูนย์และการกำกับดูแลที่จำกัดนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้ง เรื่องราวของข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนะครับในขณะเดียวกันนั้นท่านสามารถสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้ ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ